เช้าวันจันทร์ ฉันตื่นมาด้วยความรู้สึกแย่สุดๆ มองกระจกก็เจอแต่ความไม่มั่นใจ โอ้ยวันนี้คงเป็นวันที่แย่อีกวัน ฉันบ่นกับตัวเอง ระหว่างเดินไปทำงาน ฉันได้ยินเสียงเพลงเพราะๆจากร้านกาแฟเล็กๆ ข้างทาง เนื้อเพลงท่อนหนึ่งบอกว่า ยิ้มให้กับตัวเองหน่อยนะ ฉันก็เลยลองยิ้มให้ตัวเองในกระจกดู มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่นา พอไปถึงออฟฟิศ หัวหน้าเรียกฉันเข้ามาพบ ผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ ต้องปรับปรุง ฉันรู้สึกแย่มาก แต่ก็พยายามคิดบวก ไม่เป็นไร เราทำได้ดีกว่านี้แน่นอน ฉันให้กำลังใจตัวเอง ตอนเย็นเพื่อนโทรมาชวนไปกินข้าว วันนี้เหนื่อยมากเลย ไม่อยากไปไหนเลย ฉันตอบเพื่อน แต่เพื่อนบอกว่าออกมาเถอะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ฉันเลยตัดสินใจออกไป ปรากฏว่าได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน คุยกันสนุกสนานหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง วันนั้นฉันได้เรียนรู้ว่าคำพูดที่เราใช้กับตัวเองและคนอื่นสำคัญมากๆ คำพูดดีๆ ให้กำลังใจสามารถเปลี่ยนวันแย่ๆ ให้กลายเป็นวันที่ดีได้ ดังนั้นจงพูดแต่สิ่งดีๆ ให้ตัวเองและคนรอบข้าง แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอน